สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนายังสมัน รหัสนักศึกษา หก สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ดิฉันจะมาสอนเรื่องจังหวะและจังหวะของทำนองนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมการสาธิตกันเลยนะคะ ไปกันเลย ค่ะสำหรับเพลงที่ดิฉันนำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเพลงไก่ย่างค่ะ ที่เลือกเพลงนี้นะคะ ดิฉันคิดว่าทุกคนคงคุ้นเคยกันอย่างดีค่ะ ลำดับแรกนะคะก็เป็นจังหวะนะคะ เเริ่มกันเลยนะคะ ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นจังหวะของทำนองค่ะ ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 ค่ะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ จังหวะนะคะมีความสม่ำเสมอค่ะ ส่วนจังหวะของทำนองนะคะความสั้นยาวของระดับเสียงแต่ละเสียงที่ประกอบทำนองนั้นนะคะ จะไม่เท่ากันค่ะ ก็คือเอ่อเหมือนที่เมื่อกี้ที่ได้สาธิตไปก็คือสำหรับทำนองนะคะ ก็คือจะปรบมือตามทำนองร้องของเพลงเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ดิฉันจะมาตบมือเป็นจังหวะของทำนองเพลงอะไรนะคะ ให้ทุกคนทายไว้ในใจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเฉลยหลังคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเฉลยกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นเพลงที่สองนะคะ ให้ทุกคนเดาไว้ในใจเหมือนเดิมเลยนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ ไปดูเฉลยกันเลยนะคะ ว่าทุกคนตอบถูกหรือไม่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย